โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะมาอยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกมที่มีชื่อว่า Hunger Game นะครับผม อ่ะมาเดี๋ยวเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า อุ้ย Enchant ตรงกลางมี Enchant ฮะ มาดิ อุ้ยโอ้โหเสียดายกดไม่ทันปวดตื่นเต้น กดไม่ทันในบ้า ไปแล้ว อืม ต้องมาแถวๆนี้บ่อยๆ ของเยอะ เมื่อกี้มันได้ดาบหินนะโหเสียดายมากเลย กดไม่ทันมัวแต่ยืนโง่ เดี๋ยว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 ตึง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 เฮ้ยอย่า แหมเจออาวุธก่อนมึงก็ตาย ใครเจออาวุธก่อนนะ ใครเจออาวุธก่อนก็ได้เปรียบไปหนุ่ม หากัน โอ้โหนี่ไงมึงเจออาวุธที ไปแล้วค่ะ อย่ามายุ่งกับหนู ออกไป เอ๊ะไปแล้วนี่หว่า อย่าให้กูอ้าว อย่าให้กูเจอมั่ง เดี๋ยวมึงจะรู้เลยอ่ะ ไปไหนละ <laughs> ไปไหนแล้วไอ้หนุ่มมานี่ดิ เมื่อกี้วิ่งไล่กูไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะ เฮ้ย หายไวจัง หายไปไหนแล้วอ่ะ นี่ไงมึง เอาดาบเพชรไหมเอ้ย เอาดาบหินไหมกู เรียบร้อยมึง ดองคี <laughs> ไปแล้ว อู้เหี้ยกาก ขอโทษฮะ เออเอานี่มาดีกว่า เอาวีดมันทำไมเนี่ย โอ้ นี่ดีกว่า โอเค เฮ้ยกล่อง อู้ เออหมวก ใช่หมวก นี่มา โอเค เอ๊ะ หาของแถวนี้กัน ของกากเนี่ย โอเค โอเค อ่า ได้ของดีมาแล้ว โอเค ไปฮะ ไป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  ไปไปยาวไป อ๋อ ตรงนี้มันรูปไปหมดแล้วนี่หว่า ไป enchant ไป enchant ดีกว่า เวลหนึ่งแล้ว sharpness มึงเจอ เฮ้ย ตรงนั้นเขาตีกัน ตรงนี้เขาตีกัน โอ้ เออมึงโดนกู <laughs> สาย last shot อ่า triple kill <laughs> เฮ้ยโอ้โห iron เฮ้ย ขาด stick ว่ะ เฮ้ยขาด stick ได้ stick นี่โอเคเลยเนี่ย อ่าทิ้งนี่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  นี่ไปนี่ทิ้งหมา นี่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  นี่ อ่าเอาว่ะทิ้งนี่เฮ้ยขาด stick ขาด stick เนี่ย ได้ดาบหินนะเว้ย ขาด stick ขาด stick อ่ะโอ้โหไม่งั้นได้ดาบหินไอ้ดาบดาบเหล็กดีไม่ใช่ดาบหิน อ่ะมั่วอีกมึง อะไรวะไอ้เหี้ย เอ้ยกระตุกอะไรวะเอ้ย โหเสียดายอ่ะอยากได้ดาบอ่ะ ไม่มีส ตรงนั้นมีใครวะ เฮ้ยตรงนี้มีคน ผลัก เลือดลดมึง มึง ไปไหนเออ เสร็จกู supply drop มี stick ไหมเพื่อน ใช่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 เรือไงเรือเรือ เรือแล้วก็เราก็ลองไปแล้วก็ให้ชนอ่ะเออมันก็กลายเป็น stick ไง เออเชี่ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้ฟุก ทิ้งของก่อน ทิ้งนี่ทิ้ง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 ดูเหมือนว่าด่านนี้ drop drop ของดีมาก นะฮะ เรือไงหาหากล่องที่มันมีเรือแล้วเราก็พายไป หากล่องที่มีเรือ เวลสามแล้วแป๊บเดียวเอง ขอ stick หน่อยไม่มีได้ไงวะ stick อะ stick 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงกลับไปเอาของที่เดิมก่อน โอเคโอเคโอเคใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ผู้หญิงเหรอผู้หญิงกูก็ไม่กูผู้หญิงกูไม่สงสารเหมือนกันนะเว้ย ไม่รู้แหละมึงอาจจะเป็นผู้อาจจะเป็นสตรีมีดุนก็ได้ เออเรียบร้อยมึงนี่ไงที่เอา supply drop มาไงกูว่าแล้ว เฮ้อสุดเอ้ย กี่คิวสี่คิว เดี๋ยวขอ enchant แป๊บหนึ่ง โอเค มีความสุขเว้ย แกล้งฝรั่ง protection เยี่ยม sharpness นะ โอเค เหลือสองเลเวล เดี๋ยวไว้หา อ่า stick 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 ต้องการ stick ด่วน จังหวะนี้ ตอนนี้มีโต๊ะครับ โอเค คุยกันได้ พุ้ยอ่า เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะ เฮ้ย กดผิด โอ้ย โอ้แย่ละ ไปก่อน ไม่มีซุปเห็ด แย่จัง ขึ้นกันดีกว่าเลยกี่คน โอ้ สามคน สามคน อืม เหลือ เอ้ย ไม่ใช่ เชดรีฟิลอีกสิบเอ็ดวิ ขึ้นข้างบนดีกว่า ขึ้นข้างบน วีดสาม ศูนย์ เชดรีฟิลแล้ว มันจะรี refill กล่อง ปึ๊บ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 แหมโดของมันเลยนะมึง ไปไหน เออมึง เสียใจด้วยเพื่อน โอ้ชนะใสๆว่ะ ชนะใสๆอ่ะ บอกเลย ชนะใสๆ อืม หมวกด้วยอ่ะ เอาให้หมด อืม อ่ะ เออ อ่ะ คราวนี้มึงแพ้กู เท่าไหร่ ร้อยแปด สบาย นอนเล่นยังได้เลยเนี่ย นอนเล่นยังได้เลยเนี่ย โอ้ สบายสบาย ไอ้นั่นอยู่ไหนละ ร้อยสิบเจ็ด เดี๋ยวมันก็มา เดธแมทอีกสองนาที อ่ะ enchant ให้หมดเลยอ่ะ ทั้งตัวเลยอ่ะ พอปะวะ ไม่พออีก เดี๋ยวเอาอันนี้กัน อ่า ขวด enchant เอ้ย ไม่ใช่ขวด enchant โอ้ย ขนมปัง อื้อ ขนมปัง จะเสียดายมากเลยเนี่ย มีของดี ไม่พออีก โอ้ นะ โอ้ ทั้งตัว ทั้งตัว เอ๊ะ มันทางไหนอะ อ๋อ นี่ไง <laughs> อะไรของมึงมึงเป็นไรอ่ะ เอากูตะ เอาแล้วกูชนะได้ไงอ่ะ อ่าชนะฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าฮะ ลาไปก่อนนะไอ้โง่เอ้ย เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายละไปแล้วครับบ๊ายบาย